ร็จรูปกระจายรูปอะไรเหมือนกันกับอะไรนะครับปุริสศัพท์เพราะฉะนั้นศัพท์เหล่านี้จึงเรียกว่า ปุริสาธิคณะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์มันมีคณะอยู่นะถ้าเราไม่เข้าใจคณะนี่เรา ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาขยาตไม่ว่าจะเป็นคำนามเขาถือว่าคณะ ต้องอยู่ว่าเขาอยู่คณะไหน นะครับไอ้ตรงนี้คือคำศัพท์บาลี ถ้าเรารู้จักคณะปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถจัดการกับคำศัพท์นี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นคณะของปุริสศัพท์เขาเรียกว่าอากติคณะ เรียกว่าอะไรนะครับ อากติ นะอากติ คณะ อากติคโน อากติ อากติคโน อากติแปลว่า ไม่ใช่มหาสมุทรนะอากติ อากติแปลว่า อากัปกิริยาที่เหมือนกัน ความคล้ายกันก็เรียกอากติ เพราะฉะนั้นกลุ่มของศัพท์ที่มีการสำเร็จรูป เหมือนกันจึงได้ชื่อว่า อากติคณะ นะครับคือการรวมคำศัพท์มาเป็นคณะเดียวกันเนี่ยเขาขึ้นอยู่กับเขาเอาเขาเรียกอะไรเอาความเป็นอากติ ความเป็น ศัพท์ที่สำเร็จรูปเหมือนกันมาเป็นเกณฑ์ในการรวม เขาไม่ได้หมายความว่าศัพท์เหล่านี้จะต้องเป็นมนุษย์เหมือนกันหมดศัพท์เหล่านี้จะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันจึงจะมารวมเป็นคณะเดียวกันไม่ใช่เขาเอาอะไรเป็นเกณฑ์นะครับ ความเหมือนกันในการสำเร็จรูป ในการสร้างคำมันสำเร็จออกมาเหมือนกันหมด อันนั้นแหละเขาเรียกว่าอากติ เพราะฉะนั้นการรวมคำทุกที่คณะทุกอย่างก็ถือได้ว่าเป็นอากติคณะ นะครับจัดเขาเรียกว่าจัดคลาสของคำ ให้เข้า นะเข้า ด้วยกันว่าจะอยู่ในลักษณะไหน อย่างสุระ แปลว่าอะไรครับสุระ สุระ แปลว่าอะไรนะครับ ผู้กล้า อสุระ ไม่กล้า ก็แปลง่ายดีนะครับ ผู้กล้ากับผู้ไม่กล้าแล้วจะอยู่ด้วยกันได้เหรอ นะครับว่าจะเป็นคณะเดียวกันได้ไหมครับ เพราะว่าเขาไม่ได้จัดคณะในลักษณะเช่นนั้นใช่ไหมครับ เขาจัดคณะในลักษณะความเป็นอากติ การสำเร็จรูป นะครับไม่ได้จัดคณะเป็นประเภทของบุคคลผู้กล้ากับผู้ไม่กล้า คนรับประเภทกันเลย สุระเทวดาอสุระอสูร สุรเทวดาอสูรคนละประเภทรบกันตลอดเพราะฉะนั้นจะมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ไหมครับ ไม่ได้แต่ว่าที่เขานำมาจัดเพราะว่าเขาเอาความเป็น อากติ อากติแปลว่าอากับกริยาที่เหมือนกัน อากับกริยาของศัพท์ก็คือการสำเร็จรูปแต่ถ้าคนก็อากับกริยาเหมือนกันก็เรียกอากติ นะครับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการสำเร็จรูปถือว่าเป็นเกณฑ์ในการจัดคณะ ก็เลยเรียกว่าอากติต้องจำไว้เลยนะครับคณะทุกที่ในปทรูปสิทธิแม้เขาจะไม่ได้บอกแต่ก็เป็นอากติคณะนะครับจัดเป็นอากติคณะ นะครับ
อาจารย์สวดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
สวดคาถานี้เลยฮะ
ครับ
มันก็สวดไม่ได้ มีหลักมีเกณฑ์อะไรมาก
ท่องไปเลยใช่ไหมครับ
นะครับท่องไปเลยเอวังสุราสุรานโรราคานาคายคา คันธปะกินรามนุสสาปิสาจาเปตา มาตังคาชังคมะดุรังคาวราหาสีหา พยัคคัจฉะกัจฉปะตารัชฉะมิคัสสะโซนาอันนี้ก็ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากสวดพิเศษพิเศษก็ ลองไปนึกทำนองแล้วก็ สร้างดนตรีขึ้นมา <laughs> นะครับก็เป็นไปได้มันทำให้เรานอนหลับฝันดี <laughs> นะครับ จำให้ได้นะครับอันนี้หมายถึงว่าจำคำศัพท์อย่าง อย่าไปมองข้ามว่ามันน่าเบื่อนะครับ คำแปลมีอยู่ในหนังสือปทรูปสิทธิที่อยู่ข้างหลังนะครับนักศึกษาสามารถนั้นได้นะครับอันนี้ผมก็ ไม่มีเวลาที่จะแปลให้เพราะถือว่านักศึกษาค้นคว้าเองได้ไม่ยากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูในชีตใหม่ต่อไปนิดหนึ่งนะครับ ไหนๆก็แจกแล้ว <coughs> ให้เวลา แค่10 นาทีไม่เกิน10 นาทีนะครับ เราเรียน ปุริสะ อาการัน นะอาการันนี่ยังไม่จบนะครับ อาการันที่เรียนไปนี่คืออาการันสามัญธรรมดาทั่วไป นะครับ อาการันสามัญแต่นี้อาการันที่ มีอะไรพิเศษขึ้นมาอีกนะครับแต่ยัง อยู่ในอาการันเหมือนกันเพียงแต่ว่าบางวิภัตติ มีรูปพิเศษขึ้นมาก็เลยต้องแยก อาการันเหล่านั้นออกมาต่างหากจากปุริสาธิคณะ นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่มโนคณาธิคณะแล้ว มโนคณาธิคณะ กลุ่ม ของมโนคณะเป็นต้นเขาเรียกมโนคณาธิคณะ มันซ้อนกันนะคณะเนี่ยมโนคณะอาทิแล้วก็คณะอีกทีหนึ่ง นะครับมโนคณาธิคณะมโนคณะแล้วก็ คณะ แสดงว่ามันมีหลายคณะ นะคณะที่ประกอบด้วยมโนคณะเป็นต้น ไม่เหมือน ปุริสาธิคณะนี่ มีคณะเดียวใช่ไหมครับ ปุริสาธิคณะ คณะที่มีปุริสะเป็นต้น นะครับตอนนี้คณะที่มีมโนคณะเป็นต้นแสดงคณะ ใหญ่ คณะเล็กซ่อนอยู่ในคณะใหญ่ อย่างนี้ เพราะนั้นถึงว่าเราเคยเรียนมาแล้วว่ามโนคณาธิคณะมันมีสาม มโนคณะก็คือคณะโดยตรงส่วนที่เหลือถือว่าเป็นมโนคณาธิคณะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มโนคณะ แล้วก็มโน คณาธิคณะ เพราะฉะนั้นตัวที่มีรูปพิเศษจริงๆครบถ้วน ทั้งสามลักษณะของมโนคณะเนี่ยเขาเรียกว่ามโนคณะ ส่วนวิภัตติบางตัวเท่านั้นที่มีเขาจัดเป็นมโนคณาธิคณะก็แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญมโนคณะ นะครับ เรียนอะไรบ้างนะครับมโนคณาทิสะตุนาสะสมิงสุวิเสโส มีสมานี่ถือว่าผิด ในชิดแก้หรือยังครับ แก้แล้วนะครับสมาแต่จริงต้นฉบับพม่าเป็นสมาจริงๆไปดูมาแล้ว แต่ พอไม่แน่ใจก็เลยกลับไปดูต้นฉบับเขมร ของเขมรกลับถูก มีก็เอามาในรถแต่ไม่ได้ตั้งใจเอามาแต่พอดีไม่ได้เอาลงมา ฉบับเขมรก็พิมพ์ดีเลย ฉบับเขมร นะครับของเขมรกลับกลายเป็นนาสะสมิงสุ แต่ของพม่าอาจจะเป็นบางฉบับ ที่ผมไปเอามาอาจจะเป็นบางฉบับนะครับ อย่างเนี้ย เพราะว่าสมาไม่มีความพิเศษก็เลยถือว่าเกินมาก็ถือว่าอันนี้ไม่ใช่อะไรเป็นบรูฟผิด มันอย่าไปคิดว่าของพม่าผิดนะครับคือบรูฟอะบรูฟบางครั้งนี่มันเกินมาอะไรอย่างนี้มันซึ่งระยะหลังนี่สมัยก่อนนี่ เขาพิมพ์ดีแต่สมัยหลังๆเนี่ยทีบางทีบรูฟหลุดเหมือนกัน นะครับบรูฟหลุดเพราะว่า อาจจะทำงานคนรุ่นหลังทำงานไม่เหมือนคนรุ่นก่อนรุ่นก่อนนี่เขา แค่จุดนี่เขาไม่ให้หลุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือการ รับผิดชอบงานตรวจชำระภาษาพุทธพจน์ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เขาเรียกใส่ใจ ใส่ใจทุกรายละเอียดเวลาตรวจชำระพุทธพระไตรปิฎกอย่างนี้นะครับ มโนคณาทิสะตุ ตุ แปลว่าส่วนส่วนว่า มีความหมายเท่ากับปณะ ส่วนว่า คำว่าส่วนว่านี่หมายถึงมันเกี่ยวข้องมาจากตั้งแต่ปุริสะนู่นแหละ เขาถึงมีคำเชื่อมว่าส่วนว่าหรือสำหรับ แต่สำหรับภาษาไทยไม่ได้นะ ข้าสำหรับก็ข้าพเจ้านำขนมมาสำหรับท่าน เนี่ยซึ่งมันน่าจะ แปลส่วนว่าน่าจะดีที่สุด ส่วนว่า ครับ ส่วนว่า อะไรการสร้าง ส่วนการสำเร็จรูปมันต้องการสำเร็จรูปใส่เข้ามารูปะ สิทธิ ส่วนการสำเร็จรูป ของ มโนคณาธิคณะ ของมโนคณาธิคณะ วิเศษโส มีความต่าง นาสสมิงสุ เฉพาะในนา วิภัตติ สวิภัตติ และสมิงวิภัตติ เฉพาะในนาสสมิงวิภัตตินะครับ อัญญถะ ปุริสสมัง ส่วนในวิภัตติที่เหลืออื่นๆอัญญถะแปลว่าอื่นๆวิภัตติอื่นๆไม่ต้องเอาที่เหลือก็ได้นะเดี๋ยวมันจะ ในวิภัตติอื่นๆปุริสสมังเหมือนกับปุริสศัพท์ ปุริสสมังเหมือนกับปุริสศัพท์ นะครับ หมายถึงการสร้างคำของมโนคณะเนี่ยต่างตรงไหนนะครับ นาสสมิง ตั้งแต่ นาวิภัตสวิภัตสมิงวิภัตส่วนวิภัตที่เหลือเหมือน ก็เหมือนกันกับปุริสะทุกประการปุริสะทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นเพราะนี่มันเป็นอาการันเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาการันพิเศษใช่ไหมครับอาการันพิเศษ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ มาดูแค่นาสสมิงเท่านั้นเองง่าย ไม่ต้องจำมากก็คือจำปุริสะปฐมาลาให้ได้เป็นอันดับแรกอย่างอื่นนี่ ถือว่าเปลี่ยนแปลงนิดเปลี่ยนแปลงหน่อย ท่านอาจารย์พระรูปสิทธิก็เริ่มต้นตั้งแต่แจกปฐมาลามาเลยมโนมนา อันนี้ทำตัวรูปได้หมดแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับอะไรนะครับ ปุริสาสามเหมนะเหมนาภวันโตมนามนังภวันโตมนาแล้วก็มนังมเนเดี๋ยวจะมีข้างหลังให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องทำตัวรูป ไม่ต้องทำแล้ว ยกเว้นแต่ว่าท่านต้องฝึกนะถ้าฝึกก็ฝึกปุริสศัพท์ได้มนะก็ไม่ต้องแหละมนะศัพท์เป็นลิงมนะศัพท์แปลว่าอะไรนะลืมแปลให้ดู แปลว่าใจ มโน แปลว่าผู้รู้สภาวะที่รู้ อารมณ์ มีความหมายเท่ากับวิญญาณะนั่นแหละ จิตตะอันเดียวกันจิตตะก็แปลว่ารู้อารมณ์มนะก็แปลว่ารู้อารมณ์มนติชานาติติมโน มนติ ชานาติติ มโน มโนนี่เป็นได้ทั้งมนังและมโนเป็นทั้งปุงลิงและอิทธิลิงนะครับเป็นสองลิงเป็นคำศัพท์สองลิงแต่นี่เรากำลังเรียนปุงลิงก็เลยเอาแค่ปุงลิง สองลิงนะครับ มนะศัพท์ สองลิง ปุงลิงกับณปุง ปุงลิงกับณปุงเพราะฉะนั้นจะใช้มนังก็ได้มโนก็ได้อย่างนี้ รูปที่จะต้องทำคือตัวนี้ทำตัวรูปเดียวพอแล้วนะครับมนสา มนสาสมมติเราไปเจอที่ไหนกับมนสา เรียนมาแล้วธรรมบทใช่ไหมครับลองว่าดูสิครับคาถา
มโนเศรษฐามโนมยา
มนาสาเจ ตอนนี้กำลังกินเจอยู่นะครับ <laughs> มนาสาเจ เอาบาปก็ปทุตเถนะเอาบุญก็ประสันเนนะตกลงจะเอาอะไรครับ เอาบุญนะเอาบุญกันแล้วกันนะครับเรากำลัง ประสันเนนะ มนาสาเจประสันเนนะภาสติวากโรติวา ตาโตนัง ถ้าบุญก็ต้องสุขะใช่ไหมครับเดี๋ยวไปเผลอเป็นทุกขะ มนาสาว มนา ตาโตนังสุขามันเวติ ชายาวะอนาปายินี มันคล้ายๆกันน่ะมันต้องมาเปลี่ยนตรงท้ายๆนะครับมันที่จะเผลอไปเป็นมนาสาเจปสันเนนะภาสติกวากโรติวาตาโตนังทุกขะมันเวติมันขัดกันตรงนั้นก็เรียกว่า วิโรธิเลยเขาเรียกว่า มันไม่สอดคล้องกันน่ะมัน ขัดกัน หน้าหลังอย่างนี้ถือว่า ใช้ได้หรือไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้นะครับเพราะนั้น มณสาเจก็ถ้าถามว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็อ่านที่เนี่ยอันนี้คือตัวอย่างของเรา real ภาษาอังกฤษ real ปาลี real example ไม่ใช่ว่าแต่งขึ้นมาเองนะครับเป็นตัวอย่างที่มีอยู่จริง นะครับ ใช้รีล ครับรีลปาลิ นะครับ ก็เขียนอย่างนี้ก็คือให้เขียนไม่รู้อ่านไม่ออกอะนะครับ นะครับ ก็คือว่าจะได้จับผิดไม่ได้ นะครับ คือ รีลปาลิก็คือหมายถึงยกตัวอย่างมาจากของจริงไม่ได้ make up นะครับ เคย make up ไหมครับ make up ก็คือสร้างอุทาหรณ์ขึ้นมาให้เทียบเคียงกับความจริงแต่นี้บางครั้งมันก็สู้อุทาหรณ์ความจริงสู้อุทาหรณ์ที่เขาใช้จริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นจากพระไตรปิฎกอรรถกถาเป็นต้นเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นตัวอย่าง ของแท้มูละภาษาบาลีเรียกมูละ นะครับมูละ มูละ นะครับมูละ ของจริงก็เป็นมูละมันไม่ใช่แบบ สร้างขึ้นนะครับ มนสา ทำตัวรูปดูนะครับ เขาบอกว่าต่างในนาสะสมิงเพราะฉะนั้นเราก็จำได้นาสะสมิงเพราะฉะนั้นมนสาตัวนี้ก็ต้องเป็นนา นะครับ วาติวัตเต บทว่าวาตามไปตามมาก็แล้วกันนะ ตามมาวัตเตแปลว่าอะไรนะครับ ตามมาเพราะเรากำลังอยู่ในสูตรนี้มันก็ต้องตามมาสูตรนี้สำนวนเราก็ใช้ให้นั่นก็แล้วกัน นะครับ จากสูตรไหนมาสูตรไหนก็ต้องตามไปดูนะครับวาแต่รู้ให้รู้ว่าตามมามีตามมาก็ดีกว่าไม่รู้นะครับมโนคณาทิโตสมิงนานะมิอา สมิงนานะมิอาตัดบทว่า สมิงนานังอิอา นะครับแล้วก็มีวาศัพท์ตามมาเอาวาศัพท์ตัวนี้มาแปลด้วยนะครับแปลสูตรเลยนะครับมโนคณาทิโตสมิงนานะมิอาอะไรเป็นการีการิยะนิมิตะก็สังเกตดูนะครับ อิอา อิและอาอาเทศ อิและอา อาเทศ โหนติ โหนติ ย่อมมี เหมือนเดิมฐาเน ในตำแหน่ง สมิงนานัง แห่งสมิง ตำแหน่งแห่งหรือของครับ ตำแหน่งของนะ ของสมิง และนาวิพัฒน์ทั้งหลาย ปเรสัง ที่อยู่เบื้องหลัง มันจะคล้ายๆกับเมื่อตะกี้ มโนคณาทิโตจาก มโนคณะเป็นต้น จากมโนคณะเป็นต้น วา บ้าง ไม่ทันก็เอาใหม่ อิอา อิและอาอาเทศ โหนติ ย่อมมี ฐาเน ในตำแหน่ง สมิงนานัง ของสมิงและนาวิพัฒน์ทั้งหลาย ปะเรสัง ที่อยู่เบื้องหลัง มโนคณาทิโต จากมโนคณะเป็นต้น วา บ้าง สูตรนี้ให้ทำอะไรครับ อาเทศสมิงเป็น อิ นาเป็นอาเดี๋ยวอาเทศสมิงที่ไหนครับ สมิงที่อยู่หลัง ที่ลงท้ายมณศัพท์เป็นต้นนะ ฮะ ไม่ใช่สมิงทั่วไปสมิงที่อยู่หลัง ที่ลงท้ายมณศัพท์มโนคณะ อาเทศสมิงตัวนี้เป็นอะไรนะครับ เป็นอิ สมาไอนาเป็น อา เพราะนั้น เราก็มาดูนะครับ เมื่ออาเทศตอนนี้เรากำลังทำตัวรูปมนสาไม่ใช่สมิงแล้วก็ เอานาเป็นอะไรนะครับ นาเป็นอาด้วยสูตรว่า มโนคณาทิโต สมิงนานะมีอานะครับ แล้ว ทำไงต่อครับ <coughs> อันนี้ เดี๋ยวเอา อย่าจะเพิ่งทำต่อเอาอธิบายนิดหนึ่งก่อนนะครับ ไอ้คำว่ามโนคณะนี่ก็เขาอธิบายเฉยๆนะครับมโนปพุติคโนมโนคโนคำว่ามโนคณะก็หมายถึงศัพท์กลุ่มศัพท์ที่มีมณะ ที่มีมณะเป็นต้นปพุติแปลว่าเป็นต้น แปลว่าเป็นต้น ที่มีมณะเป็นต้น เป็นต้นก็คือขึ้นต้นด้วยมณะภาษาไทย เป็นต้นหมายถึงขึ้นต้นด้วยมณะหรือนำหน้าด้วยคณะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่านำเลยเขาแปลว่านำ lead นะกลุ่มที่ lead ด้วยมณะ อย่างนี้นะครับ แล้ว <coughs> อาทิศัพท์ตรงนี้เอาอะไรเขาอธิบายว่าอาทิศัพท์ ในคำว่ามโนคณาธิคำว่าเป็นต้นเนี่ยมโนคณะยังไม่จบเอาอาทิอีก อาทิที่แปลว่าเป็นต้นนี่หมายเอากลุ่มพิละศัพท์ปะทะศัพท์ ด้วย พิละปะทะเป็นต้นด้วย ก็อย่างที่บอกว่า กลุ่มศัพท์ที่มันมีลักษณะไม่สมบูรณ์ ถ้ามนะศัพท์นี่สมบูรณ์ทั้ง ลักษณะของมโนคณะมี3อย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับแต่พวกพิละปะทะเนี่ยมันมีลักษณะใดลักษณะหนึ่งก็ถือว่าจัดอยู่ในมโนคณาธิคณะ แต่ไม่เป็นมโนคณะนะจัดอยู่ในไหนนะครับ มโนคณาธิคณะนะเพราะฉะนั้น เอาพวกนี้ด้วย พิละ ก็คือจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นสาโสสิ ไม่ได้เอาทุกพวกนะบางพวกนี่เป็นโอเป็นอะไรไม่เกี่ยวนะครับเอาเฉพาะพวกที่แปลงนาเป็นสาโสเสียพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับ ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ ที่สำคัญก็คือว่าเราทำยังไม่จบ เมื่อกี้แปลงด้วยมโนคณาที่โตแล้ว เป็น R แล้วใช่ไหมครับ เป็น R แล้วตอนนี้ยังไม่จบต้องมีอีกสูตรหนึ่งถึงจะจบสะสเรวาคโม มี4บทนะครับสะ1สเร1วา1อาคโม1นะครับสเรในเพราะสระเบื้องหลัง สะ สะก็คือสะ นะครับสะอักษร นะครับอาคโมเป็นอาคม เป็นอาคม มโนคณาทิโต ท้ายมโนคณะศัพท์เป็นต้น ท้ายมโนคณะศัพท์เป็นต้น มโนคณาทิโตวัตเตตามมาไง เพราะฉะนั้นเวลาแปลก็ต้องแปลตัวนี้ด้วย สะสเรวาวาอาคโม ในเพราะสระเบื้องหลังนะครับสเรในเพราะสระเบื้องหลังสะสะอาคโมเป็นอาคม มโนคณาทิโตท้ายมโนคณะศัพท์เป็นต้นวาบ้าง ก็คือหลังมโนคณะหลังมณศัพท์ก็ลงสะอาคมพร้อมทั้งสระมีสระด้วยนะฮะสะตัวนี้ปกติ ไม่มีสระถ้าไม่มีสระก็จุดแต่นี่มีสระ เพราะนั้นต่างจากสาคโมเสตรงที่ว่าสะสเรวาคโมนี่มีสระ นะแต่สาคโมเสไม่มีสระ นะครับ เพราะถ้าไม่มีสระมันจะดูแบบโดดๆแบบนี้ไม่ได้ มนสาทำตัวรูปดูเลยครับ
มนสา เป็นมนะ ลงนาตติยาวิภัต กติ
มนสาศัพท์เดิมเป็นมนะ ลงนาตติยาวิภัตในอัตอะไรครับ
กรณา
การณะด้วยการเนตติยาถ้าเราลงในการณะเราก็ต้องการเนแต่ถ้าเราลงในอัตอื่นก็สูตรอื่น ลงมาแล้วทำไงต่อนะครับ
แปลงนาเป็น
อาเทศนาเป็น อาด้วย
ว่า
เดี๋ยว มโนคณาทิโต สมิงนานะมิอา
ลงสะอาคม
ลงสะในพระสระหลังลงสะอาคม
ด้วย
ด้วยสูตรว่า
สะสเร
เสวาคโมแยก
แยก
ลบ
รวม
รวม
สำเร็จ
สำเร็จรูปเป็น
มนสา
มนสาแปลว่า ด้วยใจ นะครับมนสาอาคัจฉามิแปลว่า ข้าพเจ้ามาด้วยใจ <laughs> ก็คือกายสามัคคีไม่ได้มา แปลว่ากายอยู่ที่โน่นแต่ว่าใจมาเฉยๆนะครับก็เรียกว่ามอบฉันทะ <laughs> ในภาษาวินัยก็เรียกมอบฉันทะมาด้วยใจ นะครับอย่างนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเอากายมาแล้ว ใช้เหาะแบบฌานอย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมนสาแล้วมีรูปอีกรูปหนึ่งถ้าไม่เป็นมนสาก็ต้องเป็นอะไรครับ มเนนะถือว่าเป็นรูปธรรมดาเหมือนกับปุริเสนะเพราะฉะนั้นมันถึง มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ มีมนสาเพิ่มเข้ามาส่วนมเนนะถือว่าเป็นรูปธรรมดาของอาการันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษา จำปฐมาลาของมนศัพท์ไม่ได้แล้วก็แจกเหมือนปุริสะก่อนนะแจกเหมือนปุริสะทุกวิภัตติก่อนเป็นอันดับแรกหลังจากนั้น มีเพิ่มที่วิภัตติไหนบ้างครับ นา สะ สมิงเพิ่มเป็นสาโสสิ จบ ไม่ต้องจำปฐมาลาของมณะต่างหากเลย อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราไปจำปุ๊บเราก็ท่องใหม่เหมือนกับท่อง ปฐมาลาใหม่มันก็ยิ่ง เพิ่มขึ้นมาเยอะ เพราะฉะนั้นจำปุริสะให้ได้แล้วก็จะแจกมณะเนี่ยแจกตามปุริสะก่อนทั้งหมดหลังจากนั้นเอาตัวเฉพาะ คิดเฉพาะตัวที่เพิ่มคือมโนคณาทิโตสมิงนานะมิอา สมิงนานามิอาแล้วก็สูตรไหนอีกมันจะสะมันไม่พอเหมือนกันนะ สัสเรวะกโมสัส มนะโสสัสโจใช่ไหมครับสูตรสัสโจสองสูตรนั้นได้มนะศัพท์เลยไม่ต้องท่องปฐมาลาพิเศษนะครับอันนี้ก็ทุ่นให้นักศึกษา ไม่ต้องลงแรงมาก ลงแรงน้อยแต่ว่าได้ เขาเรียกมีประสิทธิภาพ นะครับอย่างนี้ลงแรงเวลาเราท่องเราก็ต้องท่องแบบลงแรงน้อยๆหน่อย นะครับ ก็ มีอะไรไหมครับ ก็ถ้าไม่มีนะก็ สมิงนานะ สมิงนานังอีอา สมิงนานังนางก็เป็น นางฉัตถีวิพัฒน์ที่เรากำลัง นางของลงนางฉัตถีวิพัฒน์ นะสมิงนาหลังจากสมิงนาลงนางเลย ก็กลายเป็นสมิงนานัง สมิงนานะฮะมันเป็นบท เขาเรียกอนุกรณะบทที่สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์กัจจายนะ เพราะนั้นสมิงนาตัวนี้สามารถลงนางมาก็เป็นสมิงนานัง นะครับถือว่าเป็นคำศัพท์ไวยากรณ์สร้างขึ้นเฉพาะกิจเท่านั้น นะครับอย่างนี้ เป็นอนุกรณศัพท์ไม่มีความหมายอะไรก็แปลว่าสมิงและนา